และนี่คือที่แรกและที่เดียวในสกลนครบั้งไฟตะไลล้าน โดยค่ายชอแชมป์ครับผม
บั้งไฟค่ายของค่อยก็คือค่ายซอแซมตะไลล้านมันกุดพร้าวพี่น้องก็มาเบิ่งได้เพิ่นก็เป็นเพิ่นจังได้เอ็ดบ่นายแซมเพิ่นเป็นหนุ่มไปรษณีย์เนาะเพิ่นไปบะไปบนไว้นำลักบ้านอ่านคันได้คันได้เลือดคันเลือดขี้ที่เพิ่นก็ละเอ็ดบั้งไฟตะไลมา จูดบะจูดบนไปนั่นละก็ละได้พาเดี๋ยวเอ็ดเพิ่นเป็นสร้างเองพร้อมเด้นายแซมน่ะ แก้บนเนาะเป็นบั้งไฟแก้บน
สวัสดีครับมื้อนี้อยู่กับถ่ายไปโลดสกลนครเด้อครับมื้อนี้อยู่กับบ่าวบอยครับวันนี้เฮาอยู่กับคุณพ่อยังครับเนี่ย
คุณพ่อบานสัทธาผล
คุณพ่อบานนะครับมื้อนี้เฮามาเฮ็ดหยังครับ
มาอัดบั้งไฟมื้อนี้อัดบั้งไฟตะไลล้าน
ตะไลล้าน
จูดบุญมะกุพร้าวค่าย
ครับ
โซแซมตะไลล้านนี่ละ มาอัดอยู่พี่ สีธาตุน้ำบล็อกป่าสนั่น
อยู่
สนั่นสีธาตุพี่ละ
อำเภอศรีธาตุนะครับอยู่กับ
อำเภอศรีธาตุ
ป๋าสนันยนต์
ป่าสนั่น
ป๋าสนันยนต์นะครับหาคุณพ่อครับ
ป่าสนั่นสนั่นยนต์
มา คุณพ่อป๋าสนันยนต์นะครับ
สนั่นยนต์
เพื่อนอัดบล็อกบั้งไฟเนาะ
อยู่น้ำ ครับบล็อกเพิ่น
เดี๋ยวมื้อนี้เฮาเบิ่งครับว่าสิขึ้นบล็อกจังใดอัดจังใดเดี๋ยวรอติดตามชมกันครับพี่น้อง
อันตอนนี้กำลังเราเอาบล็อกลงมาเราเอาบั้งไฟเฮาบล็อก เอาบั้งไฟเฮาบล็อกน้อยแล้วเอาเฮาบล็อกใหญ่
เอารูขึ้นข้างบน
ตามลง
ไฟ
พอก่อน
เอาจ้ะ
ขึ้นมา
อันนี้เอาในห้องมาแถม
บอลงไป
โอ้สุนัขกระสุนนักก็เก่าได้อีก
มามันก็นักกันเนาะ
บอกแถม
เพราะงั้นนั่นละดึง
โอ้
แก้ว่าได้ ต้องบายบายกันแก้
ผมชื่อได้อยู่ว่าอัตไลเสียนรับค่ะ
ยัง
ยกขึ้นอีก
ฮอด
เอาดันมา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นับมันเด้อนับบอกไม่ดันขึ้นตรงนี้ก่อนได้นี่แถม
ช่างมาอยู่ใกล้ๆนี่ตัวมันอยู่ใกล้ๆนี่ เอาดึง
นี่
เดี๋ยว
ดัน
หน่อยหนึ่งหน่อยหนึ่งเซนหนึ่งหนึ่งสอง
เอา
หอดแล้วหอดแล้ว
เดี๋ยวไปก่อน
หนึ่ง
หนึ่งสอง
โอ้ส้นบัวโอ้ส้นก็ส้นเอาดันหนึ่งสอง
ยกดันเข้ามา อีก มันวิดเด็กไปดิสักก่อน
พอก่อน
ไป
หนึ่งสอง เอาสูงจำนี้ป่ะ
มันอยู่เป็น
ตั้งที่ตั้งเครื่องที่
นี่ครับมาถึงหมดแล้ว
สอง
ดูที่
เอามาครับดัน
ดันเลย
เบิดชิดล่ะ
ค่อยๆดันเข้ามามันบ่ได้เฮ็ดแห้งปานนั้นดอก เดี๋ยวเด้อเอาหนึ่งสองตึง ดันไว้ก่อน
สูงแล้ว มันหมดความสูงแล้วหมดแหงแล้ว
มันแห้งข้าวต้ม
ตั้งที่ ตอนนี้เอาบั้งไฟเฮาซื้อบล็อก เฮาบล็อกแล้วแล้วเดี๋ยวนี้ลงจากกระถึงลงมาเรียบร้อยแล้วบั้งไฟเฮาบล็อกนั้นเรียบร้อยแล้วนายแซมกำลังมัดฐานมันเพราะมันตั้งกันพร้อมเที่ยง ต่อไปก็เราเอาทรายกอกลงไปในบล็อกนี้ กอกเพื่อคุมบั้งไฟให้มันอยู่ตรงกลาง เอาทรายลงไปนะ
เมื่อกี้เขาก็เห็นแล้วนะครับว่าเพิ่นเอา
เอาเลี้ยงมาใส่นี่จังบ่นะเลี้ยงมาเลี้ยงมาข้างรถ
ตัวบล็อกเนาะ ขึ้นเชิงๆนะครับตอนนี้ เพิ่นเอาขึ้นเรียบร้อยแล้วครับ คุณครับ เห็นปะครับ ตอนนี้เอาขึ้นเสร็จเรียบร้อยแล้วรอที่จะ อัดทรายลงไปในบั้ง เดี๋ยวเข้ามาเบิ่งครับว่า ขั้นตอนการอัดทรายใส่ตะไลล้าน นะครับ ว่า มันจะมีขั้นตอนยังไง เดี๋ยวเรามาเบิ่งกันครับ เป็นหยังเราต้องอัดทรายลงไปครับ
เพื่อที่เวลาเฮาอัดลงไปนี่ เวลาเอาไฮดรอลิกอัดบล็อกลงไปนี่มันสิขยาย บังมันสิขยายออก เพื่อให้มันสิออกเท่ากัน ให้มันถ้ามันไม่เท่ากันบ่คันมันไม่ได้ทรายบ่มันจะออกไม่พอเดียวออกเวลามันเปีดบีออกมานี่เวลา มันเนี่ยได้ลงไปมันท่อเล็กนี่จะเท่าเดิมท่อเก่าไม่แม่น
ครับ
มันขยายตัวออกมาเพราะว่าแห้งอัดเข้าไป500ปอนด์แม่นบ่นี่อัดลงไปแต่ละเทื่อนี่500ปอนด์
อืม
เอออัด600พุ่นบ่
ครับ
เอออัด500ปอนด์นี่ลงไปนี่มันสิ
ครับ
เหล็กนี่ขยายตัว
อัด
ตีบี้ออกคำว่าภาษาไทยคือว่าบี้ออก
มันจะบีออกเนาะ
ภาษาไทยเออมันบี้ออก
มันจะเกิดการขยายตัวนะครับมันจะเกิดการขยายตัว
เออขยายตัวออกมาเพราะแห้งอัดเข้าไป
ว่าเขาใส่แรงอัดเท่าไหร่ครับนี่แรงอัดกี่ปอนด์
500
500ปอนด์
500 ปอนด์เขาใส่แรงอัด
มือเอาลงแต่ละเทื่อนี่คือเทื่อละกิโล
ครับ
มือน่ะที่ลงแต่ละเทื่อนี่อัดแต่ละเทื่อคือเทื่อละกิโล
อืม ครับ
1กิโล แหงอัด500ปอนด์อัดลงไปเนี่ย ว่ายบังกระบีออกมาบัดนี้คันไม่ได้ทรายบ่ มันละออกมีเสมอแตะเลยนะ
ครับ
เอาใส่ทรายแล้วอัด
อืม
ไว้
ว้ายถ้าเดี๋ยวซื้อของไม่ครับ
ทางมือได้มันสลิง เจ้าของบังคับก็คือจับนี่ฮะจับที่นี่มือดันตรงนี้เดี๋ยว
เอาลงนี่ครับ น้ำลายจุย
ถึงบ่
มาแล้วเอาสายอ้อมรักไว้เนาะ
ที่แรกก็จะอัพตัวนั้น
ฮัลโหล ภาษาไทยเขา จักบอก
ได้อยู่
โอ้ยเวลา
ขั้นตอนนี้เป็นขั้นตอนที่อันตรายนะครับ ต้องใช้ความ ชำนาญเป็นพิเศษ ผมกะขึ้นมาแบบ <laughs> มาเบิ่งเพิ่น
ก๊อตที่ตักเอาขึ้นมาให้พี่
น้ำมันหยอดโซ่รถน่ะเห็นไหม มีที่หยอดแล้วลูก
ของพ่อนั่นไหม
แบตเตอรี่ โอ้พ่อไปยกมาถ้าคุณได้เลาะ ล่องน้ำในป่าคุณเด้อ
เงื้อ ผู้สาวไปหาหอยลายได้นี่เนาะ
เอารถไถไปยกมาเลย
มันจังสี
มันสองประเด็น ในหนึ่งบั้งไฟไม่มีเดือย
เดี๋ยวไปหาประดูวิจะไปเอาทุนทั้งหมดแล้ว ที่สอบร้อยตอนต่อไปก็คือ เราเอามือลง อัดบาทนี้ อัดเทอละกิโลทรายกอกแล้ว ทรายกอกแล้วบาทนี้ล่ะอัดได้บาทนี้เอามือลงไปเป็นถุงถุงละกิโลอัดเทอละกิโลเทอละครั้งละ500ปอนด์คือเอาเมื่อกี้นี่ล่ะ อัดเทอละ500ปอนด์ ว้ายเบิดหลายเด้อมีแม่นน้อยๆเด้ มันจะละเต็มบั้งไฟนี่นะ
ย่อหลายแล้วลูกเต็มก็ย่อเอาหลายครับ
ป้า
นะ
หมดประมาณจะกิโลบางร้านนี่
ประมาณ108
โอ้108กิโล
108ถุง
108ถุงถุงละกิโลเนาะเฮาแพ็คถุงมาเสื้อถุงละกิโลมาเลย อัดเอามือนี่ลงมือนี้ถุงละกิโลเฮาสร้างมาเรียบร้อยแล้วถุงละกิโลกิโลนี่เอาทีลงบังไฟแล้วก็ซากลงไปแล้วก็ไฮโดรลิกเต็งลงไปอัด500ปอนด์คือละ500ปอนด์ประมาณเบิดนี้ เบิดบังไฟล้านนี่คือ108ถุง ถุงละกิโลนี้ โอ้หมด100กว่าโล มันหมดไปหน่อยเด้พี่น้อง
ระวังระวังระวัง
แต่ว่ามันนี่ละมันหล่นลงมาแต่พุละมาถือนี่
ไหนละเหล็กอ่ะเหล็กงัดเอาไม่อย่าเพิ่ง ก็
ลองเกี่ยวเบิดแล้วบ่นี่
โอ้ยถึงเนี่ยอ่านนะ
ฮะ
1,000ไปเฮ็ด
โอ้ย
ลงมาหนึ่งสองปุ๊บ
คนลายอยู่
มาต่อหลายมันหนัก
เอาลงมาแม่นั่นน่ะ เอาลงมาแม่
เดี๋ยวทำไป
ลองมันไปแล้ว
ระวังระวังจับแข็งๆได้จับ
เอาดึงขึ้น
เอาตั้งตรงๆตั้งให้ตรงเลยตั้งให้ตรง ตั้งให้ตรงตั้งให้ตรงอย่าปล่อย
ลุดลุดลุด
แช่มขึ้นมา
ลุดลุด
เดี๋ยว
แช่มขึ้นมา
ก็จับไว้ก่อนนะ
ไปปะ
ก็สิแลนเลย
ก็ดึงไว้แบบนี้ ผู้ยุดล่างหน่อยอย่าป่าปล่อยเด้ออย่าปล่อยเด้อ
อย่าปล่อยนะ
ลงไปตึงซะก่อน
อย่าปล่อยเด้ออยู่ไว้สักก้อนเดี๋ยวสิบอก
ลงไปตึงซะก่อนก่อน
อย่าฝ่าปล่อยสิบอกแล้ว โอ้ย
ช่างมันไม่ต้องสน
อยู่ไกลอยู่ไกลรัศมี
มันเพิ่นขึ้นไปคนนี้
เห็นว่ามันบอกเลย
เอา
บอก
พอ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 ขันก่อนขึ้น
ให้ขึ้นหลวม
ไปขึ้นเลย
ไปไป
ไปก่อน
เอาขึ้นมาขึ้นมา
เอา
เดี๋ยวกินน้ำก่อน
ตอนนี้เพิ่นกำลังอัน
โอ้เหลือเป็นเส้น
ต่อซากต่อหลอบั้งไฟของหลอตัวนี้เนี่ยเตรียมลงให้มันยาวเพราะว่าอัดทีแรกนี่มันละอยู่แต่ลึกกว่า ความยาว4 เมตรมันต้องได้สะยาวฮอด4 เมตรลงไปฮอดพื้น ต้องได้เอาต่อนี่หลายๆอัน หมุนเกลียวมันเป็นของง่ายตัวนี้กะ
มีเหล็กอีกบ่ มีเหล็กอีกบ่
เหล็กต่อมาก็ประมาณจักยาวจักโซ่หนึ่งเป็นท่อนเป็นท่อนเป็นท่อนแล้วก็มาขันเกลียวต่อเดี๋ยวไป
ไปนี่มันบ่ไป
เขากำลังต่ออยู่เดี๋ยวนี้นะ พูดถึงพวก
ต้องใส่เหล็กใส่
ความยากความง่ายของเอาหล่อบั้งไฟลงเอาสะลงเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับการต่อนี่ละมันเป็นเกลียวเกลียวขันสั้นยาวมันเป็นท่อนเป็นท่อนเป็นท่อนเนาะเพื่อเราลงได้ มันก็ยะอยู่ คันเราได้หล่อได้เรียบร้อยได้อัดทีนึงแล้วก็ ง่ายต่อไปงั้นอัดต่อไปก็ง่าย มีอะมันยังมีลงตู่นี่นะ พวกนี้ถอดขึ้นถอดลงอยู่ประจำนี่
จับไหม
เอ้า
แม่นแล้วประเทศยามเพิ่นสมัยเพิ่นเป็นบ่าว
หน้ามืดตึ๊บเลยเว้ย มันยังไม่สนิทดี เดี๋ยว
ต้องเอาแนวหล่อลื่นมาใส่
มันต้องเอาแนวรอเล่นมา
หาแนวมันลื่นๆมาใส่ต้องมีเบียร์สัก2 ขวด3 ขวด
ไม่ได้โหยากอยู่เลย เอาเส้ถุงไว้โลดทำไมออกลูก
มันบ่ออกเนี่ยแล้วปัญหานะ โอ้ โอ้
โอ้ เขากำลังอัด เพราะว่าเอาบล็อกเอาหือลงแล้วเอาไฟลงแล้วแล้วอันเอาสะลงแล้วหลองไฟลงแล้วแม่นบ่ขั้นตอนเขาอัดแล้วเขาเริ่มอัดแล้วเดี๋ยวนี้นั่น อัดคือเอามือเสื้อเป็นถุงนะถุงละกิโลลงไปเอาสะลงเอาไฮดรอลิกเต็งอัดลงไป500 ปอนด์ พอฮอด500 ปอนด์เขาก็ยกขึ้น
บั้งเฮานี่ใส่จักถุงครับนี่
ประมาณ108 ถุง108เธอดึงขึ้นดึงลงนะ กว่าละแล้วนี่นะ นี่ธรรมดาได้108เธอนะ
ถุงห่อใส่นี่ถุงละ
ถุงละกิโล
1 กิโลเนาะ
ถุงละ1 กิโลมือน่ะ มันทอดเดียวตลอดถุงละกิโล แรงดันลงอัดลงนั่นคือ500 ปอนด์ ไฮดรอลิกเพิ่นยัดเต่งลงยัดลงนะ
ประมาณนั้นนะ
<laughs> ว้ายเบิ่งเอาลวดนั่นเจ้าก็ได้ <laughs> ดึงขึ้นดึงลงนั่นไม่ธรรมดาเด้อพี่น้องเด้อ ไปเบิ่งน้ำเดียวเด้อมือจูนน่ะวันที่8 พฤษภาคมพุ่นละ
อันนี้คือลองอัด
อืม
ตัวนี้เดินเครื่อง
ตัวนี้
ไม่จำกัดเป็นไม่ขีดไฟเลย
หยุด ไป ปลิ้งอยู่
นี่มันกระตุกกันครับพลิกมาได้เนี่ยไม่ไปชนน็อตล่ะ มือรอบ มือ สมควรหยอดน้ำสักหน่อยแล้ว
โอ้ มันนั่นได้หยอดน้ำมันย่ำได้
ใส่มักเหนียวแล้วเราจะเอาน้ำบ่ได้ซื้อ
เอาอยู่หันละ
สิเดี๋ยวสาดออก
นะ
โอ้เย็นดี
เอาตัวยาวออก
มาเบิ่งให้เบิ่งมาแต่ละ ไปบ้านยอดเลยเด้อครับเด้อ ไอ้บ้านใกล้บ้านไกลมาเบิ่งกันให้เบิ่งติดใจแต่ละปีมากกันบ้านบ้านไก่บ้านใกล้บ้านไกลเบิ่งมาเบิ่งมาเนี่ย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มื้อนี้อยู่ไสครับพ่อ
มื้อนี้บอดอยู่ห้วยอูบ มองจูดบั้งไฟ บ้านกุดพร้าวบุญบ้านกุดพร้าวบั้งไฟตะไลเป็นหลักมื้อนี้นะ บั้งไฟน้อยก็มีอยู่ครับอยู่ห้วยอูบพี่ละติดเครื่องน้ำอุ่นพี่น้อง อ้าวเพื่อมีหันมาก็มาเบิ่งเด้อยังเห็นได้จูดตอนนี้กำลังเริ่มอยู่เพื่อมาเบิ่งก็มา
แล้วก็ตะไลล้านของค่าย ช.แชมป์นี่เด้อครับผมสิสูงซ้ำใดสิสวยงามซ้ำใดเดี๋ยวรอพี่น้องรอเบิ่งไปพร้อมกันครับเดี๋ยวแอดสิทายให้แบบจ๊ะๆเลยครับให้ คือว่า มีหม่องเดียวคือว่าหม่องนี่ วาริชภูมิบ้านกุดพร้าวโดยค่าย ช.แชมป์ครับถ้าพลาดหม่องนี้แล้วก็คือมีบอลอื่นก็คือ ที่กาฬสินธุ์นะครับ
กุดว่าครับกุดว่ากาฬสินธุ์ครับจึงเห็นแต่ของเขาใหญ่อีหลีของเขานะครับใหญ่กว่าของเขา
และนี่คือที่แรกและที่เดียวในสกลนครคือหนึ่งเดียวในสกลนครคือบั้งไฟตะไลล้าน โดยค่าย ช.แชมป์ครับผม
ไปเรียกคู่ปั๊บเด็กไปแล้ว
ตอน แม่ไม่ได้มา
นั่น
ครับผม ตอนนี้กะบั้งตะไลแสนกะเรียบร้อยไปแล้วเด้อครับ หลังจากนี้กะรอชมตะไลล้านของค่าย ช.แชมป์นะครับผมวาริชภูมิคือหนึ่งเดียวในสกลนครนะครับ เป็นตะไลล้านที่ ใหญ่ที่สุดแล้วในสกลนครตอนนี้นะครับผมหลังจากนี้กะรอชมรอเบิ่งครับเพราะว่ามื้อนี้สภาพบรรยากาศนี่กะมันก็บ่เอื้ออำนวยปานใดเพราะว่าเทิงฝนเทิงลมแอดมินก็ทำหน้าที่เต็มที่ครับผมจะทำผลงานออกมาให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งได้ชม ได้ม่วนรับรองว่าได้เห็นแน่นอนครับหลังจากนี้ก็รอติดตามรอลุ้นไปนำกันครับว่าบั้งตะไลล้านสิขึ้นสูงส่ำใดและสิไปฮอดไสครับผมขอบคุณครับ
โอ้บั้งไฟเมื่อกี้นี่บ่ บั้งตะไลแสนนั่นมันเป็นคล้ายๆกับมันมือมันจะอ่อนเลยมันหรือมันอัดมีแน่นเลยมันเพราะว่าตอนไปอัดนั่น อัดแค่350บ่350ปอนด์นะธรรมดาของอัด400 500แต่บางไงนั่นอัด500กะแปลแม่นอเยอะมันวิเคราะห์มีหันออยู่มันเป็นเอาเลย
หลังจากนี้นะครับจะถึงเวลาที่ทุกคนรอคอยแล้วครับ นั่นก็คือตะไลล้านค่ายชอแชมป์ครับวันนี้แอดมินกะบ่แน่ใจแต่ว่าแอดมินกะลุ้นด้วยกันส่วนแอดมินบอยนั่นไปเฮ็ดมาเด้อครับบังนี่ไปเบิ่งวิธีการทำเลยครับแต่ว่าแอดมินบอยกะบ่เชื่อใจกันนะสิขึ้นสูงส่ำใดเพราะว่าบังเมื่อกี้ขึ้นได้ครึ่งหนึงก็ตกครับเดี๋ยวบังนี่มาลุ้นไปพร้อมกันนะครับเพราะว่าถ้าจังใดแอดมินก็ถ่ายภาพบ่ได้สุดหรอกครับเพราะว่าแอดมินก็ย้านจังใดก็ต้องแล่นครับแต่ว่าก็ให้รอเบิ่งหลังแอดมินนี่เขากำลังสิไปติดตั้งแล้วครับผมหลังจากนี้ก็ลุ้นไปพร้อมกันครับ ไปพบกับบั้งไฟล้านค่ายชอแชมป์กันเลยครับหนึ่งเดียวในสกลนคร
บ่ผ่าน แอดพาไปดูไกลๆ
ไปค่อยขึ้นค่อยขึ้นค่อยขึ้น